โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ part สองใน Pixelmon เอ้ย ไม่ใช่ Pixelmon Cobblemon นะครับ ซึ่งผมก็ทำการขยาย Apricot นะครับ ซึ่งนี่นะ ซึ่งอันนี้มันต้นนี้มันมีอยู่แล้วนะ ข้างบนเป็นสีฟ้านะ อันนี้เป็นสีเหลือง ต้นนี้เป็นต้นสีเหลืองนะ ส่วนต้นนี้คือผมปลูกเองนะครับ ซึ่งขยายได้ยังไงนะครับ มันก็ต้องมาตีตรงนี้นะ เห็นไหม ผลที่มันออกมาเนี่ย ลองตีดูนะครับ มันมีโอกาส drop เป็นต้นเล็กๆของมันนะ อ่า อันนี้คือ drop แค่เป็นแอปพลิคอตเฉยๆอ้าวโอเค สีเหลืองนี่อยากได้มากนะครับ เพราะเหลืองกับฟ้านี่คือทำ quick ball ได้นะ มาดูกันว่าสีฟ้านี้ต้นอ่อนได้เยอะมากนะสีฟ้า แต่ว่าโอกาสออกก็ยากอยู่นะ ปุ๊บมาช้อปปิ้งแอปพลิคอตก่อนนะครับ เก็บเกี่ยว จะได้ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ได้เลยทำไม่ได้ สีดำมาได้ไหมถ้า Ultra Ball ได้นะ นี่ไงนะครับ มันจะได้เป็นแบบนี้นะ เอาไปปลูกเป็นต้นสีดำได้เลยนะแบบนี้ นี่ แต่มันออกออกยากมากนะ ที่ผมได้มาควรจะได้นะครับ สีแดงนี่ไม่ค่อยอยากได้นะครับ แต่มีเยอะแล้วสีแดง ปึ๊บ ฝั่งนี้ก็มีอีกนะต้นหนึ่ง เป็นต้นที่มันโตมาเองนะครับ นี่ drop เถอะ drop หน่อย เฮ้ย ไม่ drop เลยอะ drop เลยแอปพลิคอตทำไมดวงซวยอย่างนี้นะ โอเคครับ เราก็เอาที่ได้มานะไปปลูกนะครับ ซึ่งตอนซึ่งผมก็ลงเหมืองมาแล้วนะ เนี่ยผมลงเหมืองดู แล้วก็ตายด้วยนะครับ เป็นเหมืองที่มีเหล็กเยอะมากนะครับ ก็โอเคนะ ห่างสี่บล็อกนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค นะครับ เว้นระยะห่างนะครับ เพื่อให้เก็บเกี่ยวได้ด้วยนะ อ๋อ นี่ก็ตัวแล้วนี่นา โอเค ไป ปลูกข้าวด้วย โอ้ ข้าวเยอะมากนะ เอาแครอทก่อน อืม ตึ๊บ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  อย่าขยับเลยนะครับ เดี๋ยวพอเร็วเร็วพอเร็ว อ่ะ ทีนี้พอแล้วกันไป นอนเลยครับตอนนี้ ต้องรีบนอนนะครับ โอเค ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการเรียกว่าไปขุดนู่นขุดนี่มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เหล็กที่ผมเผาไว้สี่สี่เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ copper อันนี้ copper เออ copper ถูกละนะครับ มันค้าเป็นนั้นได้นะ นี่ quick ball ก็ใช้ทอง อ๋อ ใช้ทองนะเนี่ย ก็ต้องไปลงเหมืองขุดเอาทองนะครับ แบบนี้ ขนมปังไหม ขนมปังมาก่อนแล้วกันนะครับ อาหาร แล้วก็อันนี้ พี ซี เอาแล้วที่ฮิวโปเกมอนอันนี้ไงครับ ที่ฮิวนะ ใช้อันนี้สองอันนะครับ แล้วก็เหล็ก แล้วก็ได้มาแล้ว เรามีที่ฮิวแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าที่ฮิวนี้พังได้ไหมนะ ผมลองก่อนนะครับ ลองขุดดูนะ ว่าขุดได้ไหม อ้าวฮิวเฉยไปนี่นะเป็นฮิวก่อน อ่ะสมมติถ้าผมอยากฮิวอ่ะ อยากอยากจะฮิวจริงๆเลย อยากเอาเอาไปด้วยได้ปะขุด เอ้ย ขุดได้สวยครับ ไว้นี้แหละทั้งนั้นอ่ะ <laughs> ขุดได้ด้วยนะครับ แอปพลิคอตเก็บนะครับ แครอทข้าว เนื้อเหล็กเก็บ เหล็กทำชุดเกราะได้นะ เออชุดเกราะก็โอเคครับ แอปพลิคอต เออ เราจะ craft craft ดูไหมล่ะ แล้วก็ต้องใช้เหล็กด้วยนะ เหล็กกับอันนี้ อ่ะ ลอง craft ดูนะ มีโปเกมอนที่เรา craft ได้ไหม มี อ๋อ นี่ไง โอ้ นี่คูณหนึ่งนะ Heavy Ball Level Ball เอาเอา Great Ball มา เอา Great Ball มาก่อนนะครับ สักแปดลูกแล้วกัน Heavy Ball เหรอ เอาให้เอามาด้วยแล้วกันนะครับ ไปประมาณนี้ เก็บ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 นะครับ ก็พยายามขยาย เอพิคอตด้วยนะ เพราะว่ามันก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ไปทีเดียวก็จะมาออกเดินทางกันนะครับ สีฟ้าอยู่นี่ไงเต็มเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องการสีเหลืองนะ มาต้นเอพิคอตสีเหลืองนะ เราเดินทางแล้วก็น่าจะเจออยู่นะครับ โอเคนะ เรามาเดินทางเลยนะ แล้วก็จับโปเกมอนด้วยดีกว่านะครับ อันนี้เวลยี่สิบเจ็ดเลยนะ เวลเยอะมาก แต่ว่าเราเวลสามสิบแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือไม่ ไป Flamethrower อันนี้เป็นท่าเก่าๆอยู่เลยนะเนี่ย Flame Charge เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเรียนท่าได้หรือยัง ไอ้ตัวนี้คือ Evo ได้นะ ลอง Evo นะ ไป Evo เลย อ๋อ ตัวเป็นตัวนี้เหรอ มันคือเกงก้าไหมไม่ใช่เกงก้าเหรอ นี่จะมีอีกร่างหนึ่งไงหรือว่านี่ร่างนี้สุดๆแล้ว ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ แต่ว่าดูท่าก่อน มันมี move อะไรที่ได้มาเพิ่มไหม Shadow Punch โอเคแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ ตัวนี้ Flamethrower พ่นไฟ เก้าสิบ ห้าสิบ สี่สิบ Ember ได้เปลี่ยนแล้วกันครับ Focus Energy Detect Pick Sand Attack Bulk Up อุ้ยไปท่าบินเหรอท่านกโหแรงมากท่านี้ โอเค เอามาแล้วกันครับ ไว้จัดการโปเกมอนพืช โปเกมอนแมลงเนาะ ไปฝั่งนี้ไหม เออ เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้แล้วกันครับ หา หาเกราดอส เกราดอสเคยเกิดนะ ผมเคยเดินเล่นแล้วก็เห็นนะครับ อืม แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร ตอนไม่มีโปเกบอลนะครับ มาเรามีอันนี้เคลื่อนที่แล้วนะบอกเลยนะว่า ฮิวเรื่อยๆ อันนี้อะเลเวลสามสิบนะไป Dream Eater มันเข้าไหมเนี่ยเป็น normal กับผีอะดิตีกันไม่เข้านะครับ อืมสวิตช์โปเกมอนแล้วกัน เราพัฒนาไปเลเวลสามให้ได้นะร่างสามนะครับ โอ้โดนอะไรเขาให้ Flame Charge โอ้ไม่ได้ตายก่อนนะครับ ตัวนี้อ่ะตัวนี้ก็มันไม่มีท่า ตีกันไม่เข้าอ่ะ Hypnosis เป็น normal ไม่ Sucker Punch ได้ไหม ก็ไม่ได้อ่ะอ่ะถอยออกมาก่อนทางงานนะครับ ฮิวเลยจังหวะนี้ เอาให้มันบอกว่าเพราะว่าเราสู้อยู่อ่ะ อ๋อ payback ได้เหรอ payback โอเค เดี๋ยวเข้ามาครับผมฮิว แม่ชีนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบแปด ฮะ เดี๋ยวอันนี้คือมีชาร์จด้วยเหรอ ต้องชาร์จด้วยนะครับ ถ้าเราเก็บนี้มันจะชาร์จให้ไหม อืมเก็บไว้นี่แหละ มันต้องต้องชาร์จด้วยเหรอเนี่ย นี่คือเพิ่งรู้นะว่ามันต้องชาร์จ งั้นก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับกำลังชาร์จอยู่ใช่ไหมถ้าเราออกมา นี่มันจะใช้ได้อยู่ปะ เอ็ม ยี่สิบห้าเรามีบอลอะไรบ้างมีแค่ Great Ball กับ Heavy Ball นะครับ โปเกมอนหนักๆนี่มีเลยเนี่ย จับโปเกมอนที่ตัวน้ำหนักเยอะนะครับ Heavy Ball โอเคมาโซนใหม่นะครับ โซนนี้ก็น่าจะ save ไว้น่าจะได้ warp มาได้นะครับ วัว อาหารชั้นเยี่ยม เอาจริงม็อบก็เกิดนะแต่เราไม่อยากให้ม็อบเกิดเราตั้งค่าได้นะ ไม่ให้ม็อบมันเกิดเกิดแต่โปเกมอนก็ได้นะครับ หรือไม่ให้โปเกมอนเกิดก็ได้นะ เฮ้ยนกนี่ก็น่าสนใจนะนกเนี่ยเอาไว้บินนะครับ น่าสนใจนะ สนใจ ก็ต้องจัดเลยนะจากนี้อ๋อไม่ใช่กูผิด มา Payback ใช่ไหมเข้าไหม เข้าห้าสิบสอง ผมว่าได้อยู่นะน่าจะเหลือ สามสิบอีกอะตายไปเนี่ยเหลือสองนะครับ ไป จับเลยแล้วกันนะครับจับด้วยเกรดบอลเนาะไป ได้ไหมนก ได้นะได้ได้ได้ สวย นกนกเวลเวลยี่สิบห้านะเวลค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ แต่มันต้องฮิวดิมันต้องใช้เวลานานไหมกับการฮิว เดี๋ยวลองไปเล่นแถวๆน้ำนะครับเพราะว่าเกียร์ดอนเนี่ยน่าจะเกิด นี่โปเกมอนนะ เราตีโปเกมอนได้ด้วยนะ <laughs> นี่ มันแกะ แกะกับหมู เป็นการผสมผสานกันที่ลงตัวมาก อยู่ด้วยกันในแบบ เรียกว่า environment สภาพแวดล้อมที่ลงตัว มาเจ้าแกะ แกะเราจะเกิดไหม มาลองเล่นแถวนี้แล้วกันครับ มาฮิวได้ไหม ฮิวได้ยังเนี่ย อ๋อ มันชาร์จนะครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ เก้าสิบสอง เก้าสิบเอ็ด โอ้โห นี่คือ ต้องรออย่างเดียวเลยเหรอ อันมีปลา เฮ้ย ปลาโปเกมอนก็มีนะ มีปลาแซลมอนก็มี ทีนี้มีแต่แกะหรือไง แปดสิบห้าเปอร์ หืม น่าจะไม่ได้ฮิวหรอ part นี้ โอเค เดี๋ยวรอ รออันนี้ฮิวเสร็จดีกว่าแล้วกันนะครับ รอแป๊บนึง แล้วต้อง อย่า อย่าตีมันบ่อยวะเนี่ย มันนานอะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการกลับมายังบ้านนะครับ บ้านของเราเองนะ ซึ่งมา กลับบ้านมาดีกว่านะครับ ถ้าไปวางกันคงไม่ได้ฮิวแย่นะครับ แต่แถวบ้านนี้ก็มีตัวน่าสนใจเยอะนะ นี่ไง ไอตัวหินนี่ก็เท่นะครับ จับไหม แต่เราสู้ไม่ได้นะ แต่เรามีนกไง เราดูนกก่อนนะครับ นกเวลยี่สิบห้านี่ อีโวได้ไหมเนี่ย เฮ้ย อีโวได้ อีโวได้ นี่เป็นร่างสาม ใช่ไหม เสร็จแล้วเหรอ เอาขี่ได้ไหมอะ ขี่ได้หรือไม่ ขี่ได้ปะ อยากขี่ ขี่ได้หรือเปล่า ขี่ไม่ได้นะครับ มีท่าอะไรบ้าง แต่ถ้ามีท่ามังกรเลยนะ เออ ทำไมโหดอย่างเงี้ย เนี้ย นี่ก็เท่เหมือนกัน เวลยี่สิบแปดเลยนะครับ ไป ลองดูนะ แฟรดี้กับมังกร เอ้ย มันไม่เข้านี่หว่า อ้าว วิงแอทแทก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม ท่านี้แรงสุดละ โอ้ย ได้ปะเนี่ย วิงแอทแทก เหลือสาม รันเลย รัน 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 กลับบ้าน ชุด มัน เอ้า มันรันไม่ได้เหรอ ทำไมมัน มันไม่ยอมให้เราออกจากการต่อสู้อะ ปึ๊บปึ๊บ ชนะเฉย โอเค ไปกลับบ้านดีกว่าครับผม มืดละ อันตรายมากๆนะตอนกลางคืน เพราะผีเกิดได้นะครับ ไอ้พวกสเกลตันก็โอเคนะ เพราะว่ามันได้นั่นไง ได้กระดูกนะครับ เอาไว้ฮิว โอเคเลย นก นกเราปะเนี่ย ไม่ใช่เหรอ อ่ะ นกเรานี่ว่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวเนี้ย แต่ว่าโปเกมอนเรามันฮิวมันไม่เต็มนะ ให้มันนอนแล้วมันฮิวไม่เต็ม มาสู้ดูแล้วจังหวะนี้ต้องสู้ดู อุ้ยตายเลย เป็นแมลงเหรอ มันฮิวไม่เต็มแล้วเราต้องฮิวนะ ฮิวไป โอเค ตอนนี้ก็เต็มกันหมดทุกตัวแล้วนะครับ แต่ว่ามันทำไมมันขี่ไม่ได้อะ น่าจะขี่ไม่ได้เนาะใช่ไหม โอเค แล้วก็เดินทางต่อแล้วกันนะครับ เราค่อยกลับมาฮิวนะ ถ้าเราแบบจะตาย หรือไม่เราก็พกเตียงไปก็โอเคอยู่นะ ใช่ไหมล่ะ เออ เราพกเตียงไปดีกว่า นะครับ ฮิวได้ระหว่างทางด้วย เดี๋ยวนี้ค่อยกลับมาฮิวบ้านก็ได้นะครับ ไป แต่ไอพอร์ตเราก็เต็มแล้ว เดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกัน ไอพอร์ตนะครับ เพราะว่ามันต้องมีทองด้วยนะ ถ้าครับ ควิกบอลนะครับ ต้องใช้ทองด้วย แต่เรายังไม่มีทองอ่ะ ยังไม่ลงเหมืองเลย อุ้ย อะไรอ่ะครับ แมกมาบล็อก ปึ๊บปึ๊บ จะโอเคปะเนี่ย อาหารเราก็ไม่ได้หยิบมานะ เรา เราย่างหมูไว้อยู่ อุ้ย สีเขียว ไม่เคยเห็นสีเขียวเลยนะครับผม แต่ขอเราใกล้พังแล้วเนี่ย ที่จะได้ sapling ไหม ได้ไหมเนี่ย sapling โอ้ ลูกใหญ่มากนี่ โอ้ย ได้แต่ลูกนะครับ ไม่มี sapling เลย อุ้ย นี่สามลูกต้องได้แน่ ไม่ได้ ไม่ได้ ได้ ไม่ได้ อืม โอเค เก็บไว้ก็ได้นะครับ เผื่อได้ใช้ในอนาคต ได้ใช้แน่แหละ <laughs> ตัวนี้ไม่มีต้นแอปริคอตเลยเหรอ เดี๋ยวเข้าไปข้างบนดูนะครับ ข้างบนหาไบโอมทะเลทรายก็โอเคนะ ดูกันนะว่าแถวนี้มีไบโอมอะไรบ้างครับ ตรงกลางเป็นแม่น้ำแล้วก็เป็นที่โล่งนะ ข้างบนจะเป็นพื้นโล่งนะครับ เออ ไม่ถึงอีกเยี่ยม ตึ๊บปุ๊บ ต้องการทะเลทรายนะครับ เพราะว่า เอ้ย โปเกมอนน้ำเราก็อยากได้นะ โปเกมอนน้ำเราก็ต้องการเหมือนกันนะครับ โอเค หาโปเกมอนน้ำกับโปเกมอนพืชนะครับ อยากได้ มันก็เก่งๆ เก่งกันทั้งคู่เลยนะครับ ปิเกิล ปิโก ปิกา ปิกา นะครับ เอ้ย ข้างหน้า เอ้ย แมวดำ อ๋อ กระต่าย นึกว่าอีวุย อีวุยร่างมืดเหรอครับ ไม่ใช่ กระตุย เนาะอุ้ยอุ้ย ผึ้ง ผึ้งอะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ บัตเตอร์ฟลีนะครับ ผีเสื้อ จะผึ้งอะไรเอ้ยตัวนี้ก็เฟี้ยวอยู่นะ ชะมดไฟ ซึ่งไฟเราก็มีแล้วนะแต่ยังไม่อีโวนะต้องเวลสามสิบหกนะอีโว ซึ่งเป็นอะไรที่ ยาวนานนะครับ อ่ะฮิววัดแป๊บนึงแล้วก็วิ่งด้วยครับ stamina หมด แกะอุ้ย โพนิต้า โพนิต้าก็เท่เนี่ย แล้วตัวนี้ก็เท่นะมอชช็อป แบบตัวสี่แขนนะครับ สู้ได้ปะเนี่ยลองสู้ดูไหมครับลองสู้ดูนะไม่ยี่สิบสี่นะครับ ไป อ่า เหลือสี่สิบสี่ เฟรมชาร์จล่ะอ้าวตายเลย ก็สวยทั้งเงี้ย ก็ไม่ได้อะดิก็อดเลยตัวเนี้ย เวลยี่สิบแปดนะครับผม เวลสูงมาก โอเค จับดูนะครับ เรามีที่จับเบอร์บอลนี้ ฮึบ จะมา โอ้ สวยงามได้ด้วยนะครับ สามารถ อีโว ได้ด้วยนะเอ้าพร้อม อีโว ด้วยนะครับ อ่างั้นก็จัดเลยนะเป็นท่าต่อสู้ด้วยนะครับ อ้าว มันยังไม่ใช่สี่แขนเหรอ หรือว่าผมไม่รู้เอ้ยมันยังไม่ใช่สี่แขนมันยังเป็นสองแขนอยู่นะ ไคลิกกี้หรือว่าจะมีอีกร่างหนึ่ง มีสี่ร่างเลยเหรอ หรอ เอามันมีกี่ร่างอ่ะตัวเนี้ย มันจะมีอีกร่างสี่แขนไหมหรือว่ามีแค่สองแขน สองแขนเหรอ เอ๊ะนี่ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ย หรือต้องมันต้องเมกาเป็นสี่แขนเหรอ ไม่ใช่หรอกมั้ง อุ้ย น่าจะไม่ใช่นะครับ เอ้ยงู เพิ่งเคยเห็นงู พี่ซีมอนนี่คือเห็นเต็มเลยนะแต่ว่าภาคนี้มันไม่ค่อยเห็นอะไรเลย โอเคป่ะเรามา ขึ้นข้างบนกันดีกว่านะครับ ที่ขุดนี้ขุดได้ป่ะเนี่ย ขุดได้ด้วยนะครับ เออขุดได้แต่ไม่ได้อะไรนะ <laughs> ขุดได้เฉยๆไปข้างบน ต้องมีน้ำแข็งสักตัวที่เราต้องจับได้แหละใช่ไหม มีสปอนโบยมันน้ำแข็งไหมเอ่ย แล้วต้องลงมันไบโอมผมไม่ลงมันไบโอมนะ ไม่รู้ว่าลงมันแล้วมันจะเกี่ยวไหมนะครับ อุ้ยอ๋อแกะอันเนี้ยอยู่ทุกที่วะเนี่ยแกะเนี่ย โอเค บางตัวก็มีแอนิเมชันการตายนะ บางตัวก็ไม่มีนะครับ น่าจะกำลังพัฒนากำลังอัปเดต โอ้ย โอ้ อะไรเนี่ย นี่ไงเวอร์ชันใหม่ไง งง งงระบบ โอจง โอจมบ่อลาวา มันไม่ใช่บ่อลาวา เป็นบ่อน้ำแข็งอะ อืม กลับบ้านเลยแล้วกันทั้งนั้น ลงน้ำ <laughs> น้ำแข็งกัดกินเฉยเลย อุ้ย ผึ้ง เวลยี่สิบสองครับ ส่งตัวอะไรไปสู้ดีนะ ส่งตัวมาช็อปไปสู้ดีกว่า ไป ต้องเทสแล้วแหละ น็อกออฟ สามสิบสี่เปอร์นะ แล้วก็จับเลยแล้วกันนะครับ ปุ๊บ จับมา ตึ๊บ ตึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อย โอกาสจับก็ได้เยอะอยู่นะ โอกาสจับมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายอยู่นะครับ แต่ก็โอเค โอเค นี่อาหาร อาหารตัวแล้ว แครอทนี้ก็กินได้เลยนะ ก็ถือว่าเป็นแหล่งอาหารที่ง่ายนะครับ ง่ายต่อการกิน อ้าว ทำไมถึงได้รัวๆเลยอะ อ๋อ หรือว่าการถ้าเราวางใหม่มันต้องรอชาร์จ แต่ถ้าตั้งไว้เฉยๆมันจะไม่ต้องชาร์จ อ๋อ แปลว่าเราก็ปั๊มเวลแถวบ้านเราได้นะครับ เพราะว่าเรามีที่ฮิวโปเกมอน อันนี้ก็ปลูกไว้ทำไมไม่รู้นะครับ น่าจะแลกของ เอ็น พี ซี ได้ในอนาคตมั้ง อันนี้แพทย์ผีเหรอ อันนี้พร้อม อีโวไหม อ๋อไม่ น่าจะร่างสุดท้ายแล้วนะครับ ยี่สิบเก้า สู้ได้ไหมเนี่ย สู้ไม่น่าเข้านะครับ สวิตช์เป็นผีมา ผีเจอผี ผีเจอผีว่าไงนะครับ แต่มันเวลเยอะจังเลยอะ Dream Eater Sucker Punch Sucker Punch ต่อเนื่อง เรียบร้อย เจอผีต้องจัดการกับผีนะครับ อันนี้คืออะไรแก๊งอะไรเนี่ย แก๊งหิน หินกลิ้ง ไหน มีตัวสีเหลืองมันออกผลยัง สีดำ แต่นี่ได้เยอะนะ สีฟ้าได้เยอะละ ขาดแค่สีเหลืองนะครับ อุ้ย ได้มาอีกแล้วเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ผึ้ง อืม ผึ้งจากมอนไหนเนี่ย Sucker Punch Sucker Punch โอ้ ต้องเก็บเวลนานเลยปะเนี่ย แล้วเราจะหา หาแบบหาพวกของจากโปเกมอนที่ไหนอะ แบบไอ้พวก อี เอ็กซ์ พี แชร์พวกเนี้ย บอสก็ไม่มีให้ตีนะครับ หมายนก ดีมอีเตอร์ ไม่เข้า ซักเกอร์พันก็ไม่เข้า สวิต มา มันต้องเจอไม้ปั้ม แบบนี้ นี่เราสามารถเดินมาดูได้นะครับ ว่ามันตีกันยังไง ก็คือมองหน้ากันนั่นแหละ อืม ฮิว ฮิวแบบ ชิวๆนะครับ โอเค สำหรับ part นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม โอเค บ๊ายบาย